ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 8 นิสัยหัวหน้างานที่พึงต้องมีและต้องปฏิบัติกันนะครับ ครับสำหรับหัวหน้างานนะครับถือว่าเป็นพนักงานที่ใกล้ชิดระหว่างพนักงานระดับปฏิบัติการและพนักงานระดับผู้จัดการนะครับ และก็ถือได้ว่าหัวหน้างานนั้นเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนองค์กรได้ดีเลยนะครับ ครับหากหัวหน้างานปฏิบัติตัวปฏิบัติตนไม่ดีก็ถือว่าองค์กรนั้นล้มเหลวเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับหัวหน้างานที่ดีต้องมีอะไรกันบ้างครับ ครับแน่นอนครับหัวหน้างานที่ดีต้องมีความอดทนอดกลั้น ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อย่างไรกดดันอย่างไร อย่าเผลอแสดงอาการแบบไม่พอใจหรือโมโหให้ลูกน้องเห็นโดยเด็ดขาดเลยนะครับ และหากหัวหน้างานไม่มีความอดทนอดกลั้นผลกระทบที่อาจจะตามมาอาจจะทำให้ลูกน้องไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าจะเข้ามาปรึกษารู้สึกกลัวที่จะเข้าหาหัวหน้างานเลยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับหัวหน้างานที่ดีต้องหัดมีคำชื่นชมไม่ว่าลูกน้องจะทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ควรให้กำลังใจชื่นชมโดยการพูดซึ่งการพูดแบบชื่นชมสามารถเป็นกำลังใจที่ดีให้กับลูกน้องได้เลยทีเดียวนะครับและสามารถสร้างพลังชั้นดีจะกระตุ้นให้พนักงานลูกน้องอยากคิดสร้างสรรค์งานดีๆต่อไปและหากไม่มีคำชื่นชมให้กับลูกน้องเลยผลกระทบที่จะตามมาอาจทำให้ลูกน้องไม่กล้าแสดงความคิดเห็นและคิดงานแบบสร้างสรรค์ให้กับหัวหน้าก็ได้นะครับ หัวหน้างานที่ดีนั้นต้องรู้จักการให้อภัย ไม่ว่าลูกน้องของตัวเองจะทำงานผิดพลาดหัวหน้างานจะไม่พูดจาซ้ำเติมจะให้อภัยรวมถึงจะพยายามลืมสิ่งเหล่านั้นเพื่อป้องกันการมองของพนักงานคนนั้นในแง่ร้ายหรือติดภาพว่าเขาไม่ดี และหากหัวหน้าไม่รู้จักการให้อภัยกับลูกน้องเลยผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหรือตามมาจะทำให้การปฏิบัติตัวกับลูกน้องในทีมไม่เท่ากันหรือไม่เสมอภาคกันเกิดความลำเอียงก็ได้นะครับ หัวหน้างานที่ดีต้องมีการให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกน้อง ควรเคารพความเป็นส่วนตัวของลูกน้องหากหัวหน้าไม่ให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกน้องเลยบางครั้งพนักงานหรือลูกน้องมีความคิดอาจจะไม่อยากให้หัวหน้ามาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของลูกน้องมากเกินไปก็ได้นะครับ หัวหน้าที่ดีต้องให้โอกาส ควรสร้างความก้าวหน้าในสายอาชีพการทำงานให้กับลูกน้องของตนเอง ให้โอกาสลูกน้อง หากหัวหน้าเจอลูกน้องที่มีแววว่าจะทำงานได้ดี และช่วยงานหัวหน้างานได้ดี หัวหน้างานควรจะส่งเสริมและหาวิธีพัฒนาให้เขาทำงานให้ได้ดียิ่งขึ้น หากหัวหน้าไม่เคยให้โอกาสลูกน้อง ผลกระทบที่จะตามมาลูกน้องอาจจะไม่เห็นความก้าวหน้าในการทำงาน ไม่รักองค์กรบริษัท ไม่คิดสร้างสรรค์ผลงาน และในที่สุดก็คิดลาออกไปทำงานที่อื่นนั่นเองครับ หัวหน้าที่ดีต้องให้ความจริงใจ ควรแสดงความจริงใจกับลูกน้องแบบไม่เสแสร้ง หากหัวหน้าไม่มีความจริงใจให้กับลูกน้องเลย ลูกน้องก็ไม่อยากจะร่วมงานด้วยกับหัวหน้า หากไม่ให้ความจริงใจกับลูกน้อง อาจจะมีผลกระทบ ลูกน้องอาจจะไม่อยากร่วมงานด้วย และอัตราการลาออกในจุดนั้นก็จะสูงตามมานะครับ หัวหน้างานที่ดีต้องให้ความเคารพ แม้ว่าลูกน้องจะมีตำแหน่งต่ำกว่าหัวหน้างานก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าหัวหน้าจะพูดจาหรือกระทำลูกน้องแบบใดก็ได้ หากอยากให้ความสัมพันธ์ของหัวหน้างานกับลูกน้องราบรื่น หัวหน้าก็ควรจะให้ความเคารพกับน้องทุกๆคน ทำให้ลูกน้องเข้าใจหัวหน้า อยากร่วมงานด้วย อัตราการลาออกในจุดนั้นก็จะไม่สูงนะครับ และหัวหน้างานต้องมีการให้อิสระกับพนักงาน การให้อิสระกับพนักงานในทางความคิด หรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ แต่ให้อยู่ในภายใต้มาตรฐาน หรือโจทย์ที่หัวหน้างานให้จะทำให้พนักงานไม่รู้สึกอึดอัด และได้มีโอกาสแสดงศักยภาพที่พนักงานมีอย่างเต็มที่ออกมา โดยจะส่งผลทำให้พนักงานแสดงศักยภาพให้หัวหน้าเห็นเต็มที่และอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนทำงานด้าน HR และคนทั่วไปที่เข้ารับชมคลิปไม่มากก็น้อยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งติดตามเพื่อรับชมคลิปในครั้งต่อไปกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ